สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ กว้างค่ะ
น้องแพรวค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะน้องแพรวเราสอง
ใช่ พี่กวางร้อนมากเลย
อ่าเราสองคนนะคะก็มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับ
เรื่องฟิล์มนั่นเองพี่กวางเพราะว่าสภาพตอนนี้ก็คือร้อนมาก
อื ม
แล้วก็หากรถลูกค้าท่านใดนะคะ ภายในห้องโดยสารร้อน อุณหภูมิร้อนก็คืออาจจะเกิดฟิล์มเสื่อมสภาพได้นะคะพี่กวาง
โอ้โห เป็นยังไงคะน้องแพรว
วันนี้เราก็เลยจะมี trick ดีๆ ให้ลูกค้าสังเกตหากฟิล์มลูกค้าเสื่อมสภาพ เราจะมี trick ดีๆ บอกลูกค้านะคะ ข้อแรกเลยนะคะพี่กวางก็คือ
ค่ะ
ฟิล์มสีซีดลงนั่นเองค่ะพี่กวาง
อ่าก็ก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอ่าพี่ใช่ไหมคะน้องแพรวติดฟิล์มมาความเข้มสูงสุดหกสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถ้าสมมติว่าตอนแรกติดมาเข้มอยู่
ใช่ แล้วก็แล้วอ่อนสีอ่อนลงหรือสีซีด
อ๋อนั่นคือนั่นคือเสื่อมสภาพแล้วใช่ไหมคะอืม
ใช่พี่กวางก็คือปกติแล้วฟิล์มก็คือจะมีหลายขนาดหลายสีก็คือไปจากอ่อนไปถึงเข้มเลย
ค่ะ
ซึ่งพี่กวางหกสิบก็คือจะเข้มปกติ
อ๋อใช่
ถ้าเป็นแปดสิบก็คือจะมืดเลยใช่แต่ว่าถ้าสีซีดลงก็คือพี่กวางควรจะเปลี่ยนฟิล์มได้แล้วนะ
อ่า มืดเลยอ่า อ๋อถ้าเรารู้สึกว่าสีซีดลงก็คือ
ใช่ค่ะ
นั่นคือเสื่อมสภาพแล้วก็คือเข้ามาเปลี่ยนได้เลยอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือมาเปลี่ยนได้เลย แล้วข้อที่สองนะคะ ก็คืออุณหภูมิภายในห้องโดยสารเราร้อนกว่าปกติ เพราะว่าพี่กวางใช้รถประจำอยู่แล้ว ก็คือจะรู้ว่าห้องโดยสารของเราก็คือร้อนอุณหภูมิร้อนขึ้นมากกว่าปกติ
อ่า
ก็คือพี่กวางควรเปลี่ยนฟิล์มได้แล้ว
อ๋อก็หมายถึงว่าแอร์เรายังเย็นอยู่แต่เราเข้าไปในรถเอ้าทำไมรู้สึกร้อน
ใช่ ร้อนผิดปกติ เพราะว่าพี่กวางก็เป็นผู้ที่ใช้งานรถอยู่แล้ว
อ๋อนั่นก็คือ
ก็คือจะรู้อุณหภูมิภายในห้องโดยสาร
อ๋อ
เพราะว่าฟิล์มก็คือจะป้องกันแสง ยู วี จากแสงแดด ก็คือหากฟิล์มเสื่อมสภาพก็คือมันจะทำให้ห้องโดยสารร้อน
ค่ะแล้วก็ข้อที่สามนะคะก็คือทัศนะวิสัยในการขับรถในการใช้งานก็คือแย่ลง
แย่ลง
นั่นคือยังไงคะน้องแพรวนั่นก็คือ
เป็นยังไงพี่กวางคะ
ถ้าสมมุติเรามองไปสมมุติว่ามีรถขับมาด้านหน้าแสบตานั่นก็คือฟิล์มเสื่อมสภาพแล้วนะคะน้องแพรว
อืม ก็คือแสงจะสะท้อนสายตาเราเลยก็
อืมใช่แล้วแสงจะสะท้อนสายตาเราแล้วก็ข้อที่สี่ค่ะน้องแพรวก็คือฟิล์มลอกล่อนเป็นขุยน้องแพรว
ใช่ อะไรคะพี่กวาง เป็นคุยเลยเหรอคะ
ใช่
อันนี้ก็ควรเปลี่ยนอย่างมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ ควรเปลี่ยนอย่างมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายในการขับขี่ได้อ่าไปบัง
อืมอันตรายมากๆนะพี่กวาง
ใช่อันตรายมากเลยค่ะข้อนี้ไปบังทัศนวิสัยในการขับรถแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ห้านั่นคือเกิดฟองอากาศทุกคนจะเห็นได้สังเกตได้เยอะเลยรถขับรถทั่วไปใช่ไหมคะน้องแพรว
อืม สังเกตได้ ใช่ค่ะ
ด้านหลังรถด้านหลังฟิล์มค่ะทุกคนจะเป็นฟองอากาศ
เป็นจุดๆใช่ไหมคะพี่กวาง
ใช่
เป็นจุดๆ
อันตรายมากเลยค่ะน้องแพรวต้องรีบทำการเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าที่ศูนย์โตโยต้าอำนาจเจริญ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะพี่กวางถ้าจะเปลี่ยน
ต้องโทรเข้ามานัดหมายเปลี่ยนฟิล์มค่ะน้องแพรวที่เบอร์
ศูนย์สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง สามสามสาม นะคะ แล้วก็ ศูนย์สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ
นะคะ ในแล้วแล้วแล้วถ้าน้องแพรอยากเปลี่ยนฟิล์มอะไรอย่างนี้แล้วก็คืออยากเช็คระยะด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยหนึ่งวันเสร็จไหมคะพี่กวาง
หนึ่งวันเสร็จแน่นอนค่ะ
เสร็จแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ บอกว่าจะทำการเปลี่ยน
น้ำมันเครื่อง
ฟิล์ม แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่าแล้วเจ้าที่จะลงนัดหมายไว้ให้
อืม
และทางเจ้าที่นัดหมาย call center ของเรา ก็จะทำการนัดคิวกับเจ้าหน้าที่ช่างอ่า
นั่น ทาง ติดฟิล์มให้ด้วย มีบริการล้างรถให้ฟรีด้วยไหมคะพี่กวาง
ล้างรถให้ฟรีนะคะฟิล์มของเราจะมีเลือกหลายขนาดตามความเข้มของอ่าผู้ที่ใช้งานรถใช่แล้ว
ล้างรถให้ฟรีด้วย ความต้องการของลูกค้าเลย
อ่าแปดสิบ
มีส่วนลดไหมพี่กวาง
หกสิบสี่สิบ มีส่วนลดแน่นอนค่ะน้องแพรว
อืม มีส่วนลดอืม
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าแรงและก็ค่าอะไหล่ศูนย์อำนาจเจริญของเรา มีโปรจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ
อื ม แล้วฟิล์มมีขนาดไหนบ้างเนี่ยมีขนาด
ก็จะมีที่
ฟิล์ม
หกสิบ มี แปดสิบ มี สี่สิบ แล้วแต่ความ
อืมแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยใช่ไหมคะพี่กวาง
ใช่นะคะอืม
แล้วอย่างนี้เดือนเกิดล่ะคะสิทธิ์เดือนเกิดเราให้มากกว่าไหมคะหรือยังไงคะอื
แน่นอนค่ะน้องแพรวสิทธิ์ส่วนลดเดือนเกิดค่าแรงอยู่ที่
ม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคนค่าอะไหล่อยู่ที่
อะไร สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วนะคะส่วนลูกค้าท่านไหนที่เกิดในเดือนนั้นๆนะคะเช่นเดือนนี้เดือน อ่าจะเข้าเดือนสิงหาใช่ไหมคะน้องแพรว
เริ่ม ใช่จะเป็นเดือนสิงหาแล้วก็คือเกิดเดือนสิงหาคมแล้วก็นัดหมายล่วงหน้าผ่าน
อ่าลูกค้าที่ทำการ อ่า
call center หนึ่งวันนะคะ
หนึ่งวัน
ต้องหนึ่งวันก่อนนะคะค่ะก็คือจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดค่าแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่าอะไหล่ที่
ค่าอะไหล่อีกสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมโทรมานัดหมายกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ